สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยะ รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ 1 2 3 นะ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการดูดวงชะตารายวัน หรรษามหาสนุกนะ ประจำในวันเสาร์ที่ 28 สิงหาคม 2564 นะครับ แรม 6 ค่ำเดือน 9 ปีฉลู วันนี้ห้ามทำการมงคลใดๆ จะออกรถ ขึ้นบ้านใหม่หรือเปิดร้านเล็กๆ ห้ามทำการมงคลในวันนี้ นะ เพราะว่าเป็นวันอุบาทนะครับ อุบาทเนี่ยมันไม่ดีอยู่แล้ว นะ ในทางธรรมหรือในทางสายขาวเนี่ย ห้ามทำเด็ดขาด เพราะเป็นวันไม่ดี แต่ว่า ไอ้พวกที่ไม่ดีหรือพวกชั่วช้าเร็วทรามต่ำช้ามันก็จะเลือกวันพวกนี้ ในการทำของใส่คน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะควรทำในสิ่งในสิ่งอยู่ในศีลธรรมดีที่สุดทำในสิ่งที่ดี เพราะว่าถ้าใครทำดีย่อมได้ดีใครทำชั่วย่อมได้ชั่ว นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณทำในสิ่งที่ไม่ดีใส่เขา สิ่งนั้นสักวันหนึ่งถ้าเมื่อเสาราหูหรือดาวบาปเคราะห์ส่งผลถึงดวงชะตาคุณ หรือลาหรือช่วงนั้นดวงคุณตก นะ เวรกรรมต่างๆนี่ก็จะกระหน่ำซ้ำเติม summer sale กับคุณ อย่างมากเลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็พยายามคิดดีทำดีเข้าไว้ จะเป็นผลดีในดวงชะตา นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยดวงในวันนี้ นะ สำหรับในแรม6ค่ำความฝันนะมาพูดถึงในความฝันก่อน อยู่คุณก็อ่านไปนะคำพยากรณ์ต่างๆซึ่งอยู่ที่หน้าปกนะ แรม6ค่ำ เป็นความฝันที่เชื่อบ่ได้กาเชื่อบ่ได้กา แต่ก่อนชอบติดเพลงลานาคามินนะ <laughs> บ่ได้กา อันนี้นะ ต่อมา ใส่เสื้อผ้าชุดใหม่นะครับเมื่อวานดูคอมเมนต์บอกอาจารย์ไม่ได้พูดเสื้อผ้าแล้วเอ๊ะ เราว่าเราพูดนะ นุ่งผ้าชุดใหม่ต้องชัดๆนุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันเสาร์จะเกิดความเศร้าโศกเกิดโรครำคาญแลบอดี นะครับเพราะฉะนั้นก็คุณใส่ชุดอะไรอยู่ก็ใส่ชุดนั้นไปก่อน นะไม่ต้องรีบร้อน นะถ้ามาตรฐานก็5วันก็เปลี่ยนทีก็ได้ถ้าคุณไม่ได้ไปสมบุกสมบัน <laughs> ถ้าคุณไม่ได้ไป แหมพูดแล้วอายตัวเองเหลือเกินนะ อาจารย์ก็เป็นคนอนามัยนะเปลี่ยน ทุกวันหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> อันนี้ สระหัวใหม่ในวัน เสาร์สัพพะประสิทธิแหล่นะครับตัดผมใหม่ในวันเสาร์ สัพพะประสิทธิแหล่ ตัดเล็บวันเสาร์เจ็บป่วยทาน้ำมันในวันเสาร์สัพพะประสิทธิแหล่ด้วยเช่นกัน นะครับในดวงชะตา นะเดี๋ยวช่วงบอกในเรื่องของดวงสุขภาพเนี่ยเดี๋ยวจะ มาพูด อธิบายความรู้เล็กน้อยประสบการณ์ให้ฟัง นะที่กินสมุนไพรตัวใหม่เซิร์ฟมัน <laughs> อันนี้ ต่อมานะ บอกไปแล้วใช่ไหม มาถึงคำพยากรณ์ที่หน้าจอนะครับ คือในดวงชะตาเนี่ยนะ อยู่ต้องพยายามเบิ่งตาหน่อยเพราะว่า อัพ บันทึกวิดีโอเนี่ย รูปมันจะเห็นได้ เล็ก <laughs> คำทำนายผ่าดาวพยากรณ์ นะ ดวง การเกษตรนะครับพืชสมุนไพรไทยเนี่ยนะจะสร้างรายได้ จะสร้างอาชีพผลกำไรนะครับถึงปี68นะ ตามนี้ดีในดวงชะตานะครับที่จริงมันก็ดีไปเรื่อยๆนะแต่เอาตรงนี้ก่อนที่อาจารย์ได้คำนวณออกมานะครับแล้วก็ดวงโควิด -19 ภัยสุขภาพ หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับอุปสรรคทั้งหมดนะจะหมดสิ้นไปเพราะมีภูมิคุ้มกันที่ดี นะครับ แล้วก็ ดวงเมืองนะเพราะถ้าคุณจะกระตุ้น นะฟื้นฟูเศรษฐกิจในทุกๆด้าน คุณจะต้องอัดฉีดในช่วงนั้นด้วย และดวง สถาบันพระมหากษัตริย์นะจะมีความเจริญรุ่งเรือง อย่างที่สุดที่สุดเลย นะครับ คำพยากรณ์ทั้งหมดนี้นะทั้ง3อย่างนี้นะครับจะเกิดขึ้นในปี 2566 เป็นต้นไป นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีตลอดยาวนานตลอดไปเลย นะครับ ถ้าคุณจะกระตุ้นเศรษฐกิจหรือจะฟื้นฟู ดวงบ้านดวงเมืองต่างๆเนี่ยนะจะอัดฉีด เศรษฐกิจต่างๆให้ทำในช่วงปี 66 ดีที่สุด นะครับ ในช่วงนี้ ตั้งแต่ปีนี้ไปเรื่อยๆให้ประคับประคองไปก่อน อย่าเพิ่งอะไรมากมาย นะครับ บางทีอาจจะตำน้ำพริกละลายแม่น้ำในช่วงระยะเวลานี้ ถ้าคุณจะกระตุ้นอัดให้เต็มที่เลยนะครับ ก็คือปี 66 เป็นต้นไป และปี 67 ศัตรู นะจะกลับกลายเป็นมาเป็นมิตรกับดวงชะตาเมือง นะครับ อย่างที่บอกจะมีการหักหลังกันเกิดขึ้น ไม่รู้ใครหักหลังใคร <laughs> โอเคนะ เพราะฉะนั้นมาถึงเสี่ยง CMC ประจำวันกันก่อนเลยนะครับ อย่าลืม CMC เมื่อวาน กระปุกขิงมาแล้ว เดี๋ยวลอง อันนี้นะ กระปุก <laughs> กระชายดำ โอ้โห ยังมีหลายหลายเม็ดนะ เป้งใบที่ 41 นะครับลืมไปแหมห้ามหัวเราะ หัวเราะไม่ได้นะ โชคชะตาของท่านในช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีมาก ปัญหาอุปสรรคต่างๆหมดไป นะ จะทำการใดๆ ก็ขอให้คุณตั้งสติให้มั่นคงให้มีสตังค์ด้วย อยู่ในคุณธรรมเพื่อรักษาชีวิตที่ดีๆนี้ไว้ให้ยาวนานที่สุด นะครับ สิ่งที่คาดหวังหรือปรารถนาในช่วงนี้ นะ ในช่วงนี้คุณไม่ควรที่จะละโมบโลภมากถึงจะดี ความรักของคุณก็มีความราบรื่นมีความสุขสมหวังดีในดวงชะตา นะครับ ส่วนในเรื่องของธุรกิจการค้าการขายของท่านจะได้รับผลตอบแทนที่ดี นะ แต่ท่านก็จะต้องรอบคอบให้มากด้วยเช่นกัน การงานในช่วงนี้ถ้าคุณหางานทำก็จะราบรื่น นะ เหมือนสเก็ตติดปลาไหล แล้วก็ ธุรกิจ ไอ้งานบอกแล้ว คะแนนสอบ นะ คะแนนสอบของคุณเนี่ย คือก็ถือว่าได้คะแนนที่ดีนะ แต่คุณอย่าชะล่าใจ อย่าทรนงจนเกินไป นะครับ เป็นการดีในดวงชะตาของคุณ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมาถึงช่วงปรากฏการณ์ผ่าดาวทูดีนะครับ คือถ้าใครสนใจดูดวงชะตาอาจารย์ให้คุณติดต่อมาได้ นะ แต่ก็ต้องรอคิวนิดนึงนะครับ บางคนก็รอไม่ได้ บางคนก็รอได้ นะ หรือบางคนก็อาจจะโชคดี บางคน <laughs> มันก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับโชคชะตา นะครับ ถ้าคุณอยากที่จะดูดวงชะตาเนี่ยนะ ของดีคุณก็ต้องรอนิดนึง นะ เพราะอาจารย์เป็นคนที่ดูชะตา ดูดวงชะตาแม่นอยู่แล้ว นะ ใน3โลกนะครับ ดีมากเลยนะ <laughs> หลายคน นะที่มาดูดวงชะตาไปเนี่ยคือบางคนก็มีกรรมเป็นตัวกำหนด คือมันจะทายให้มันดีมันทายไม่ได้อะ มันยังดึงอยู่อะนะ และคำพูดของแต่ละคนที่มาดูเนี่ย ต้องการเงินต้องการ อย่างเดียวเงินให้ได้ให้สำเร็จสมหวังไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานเงินความรัก ฉันต้องการวันนี้เดี๋ยวนี้ฉันต้องการอาทิตย์หน้าได้ไหมฉันต้องการเดือนหน้าได้ไหม คือดวงมันยังไม่เปิดอ่ะมันจะได้ได้ยังไง นะครับแต่มันก็มี โอกาส ด้วยเช่นกัน นะก็คือการเสริมดวงชะตาหรือบุญกุศลนั่นเอง นะครับ คือการสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมเนี่ยก็คือสร้างการสร้างบุญนะ เล็กๆน้อยๆนะครับถ้ามันจะได้เนี่ยมันจะได้จากเนี่ยแหละบุญพาวาสนาส่ง นะครับหรือถีบส่งเนี่ยนะโชคลาภลอยเข้ามาอันนี้แหละมันเป็นโอกาสที่คุณจะได้ จากอิทธิพลของดาวจรมันก็จะส่งผลต่อชะตาชีวิตของคุณเหมือนกัน นะครับแต่เพราะฉะนั้นนี่ก็ต้องขอให้ทำความเข้าใจนะคือบางทีทายไปเนี่ย คุณจะต้องได้ช่วงเดือนนี้เดือนนี้ ต้องถามว่าคุณเนี่ยมีบุญรองรับไหมบุญเดิมมีไหม บางคนประกอบกรรมดีมาตลอดชีวิต นะมันก็จะปรากฏในช่วงที่ดวงเปิด แต่ถ้าเมื่อดวงเปิด ทำชั่วมาตลอดชีวิต ไม่เคยสร้างบุญสร้างกุศลเลย มันก็บอแบ มันก็จะไม่มีอะไรบางครั้งมันอาจจะกลับตาลปัตร นะทำให้คุณเกิดอุปสรรคปัญหาต่างๆตามมาในช่วงนั้นก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าห่างการปฏิบัติให้สวดมนต์ไหว้พระนะครับดีที่สุด แล้วก็แฟนคลับหลายคนที่บูชายันของอาจารย์ไปเนี่ยนะหลายคนก็มีโชคลาภนะ มันก็แล้วแตกต่างกันออกไป นะครับยันพระพุทธเจ้า5พระองค์เนี่ยที่พื้นหลังสีดำเนี่ย นะครับอันนั้นน่ะเด่นในเรื่องของโชคลาภ โดยตรงในเรื่องของการค้าการขายโดยรวม แต่ถ้าเป็นดวงนะโมพุทธายะเนี่ยมันไม่ใช่ดวงพิชัยสงคราม อาจารย์เคยบอกไปหลายครั้งแล้ว นะมันเป็นการปรับเสริมดวงชะตาขึ้นมาให้ดียิ่งขึ้น นะครับจะมีบทสวดพระคาถากำกับอยู่ อาจารย์ก็จะมีให้ไป9หน้า9สีสี่เดชมงคล นะครับมันไม่เหมือนกับดวงพิชัยสงคราม ขอให้เข้าใจไว้ด้วยนะครับดวงพิชัยสงครามเป็นราคาสูงนะ ของอาจารย์ก็มีทำเหมือนกันแต่หลักหมื่นแต่ไม่เอาอ่ะมันราคามันสูงเกินไป นะ หลายคนก็แบบอาจารย์ก็เลยบอกเอาแค่นี้ก็พอ นะเพราะอาจารย์เนี่ยมีความรู้ทางด้านเคยเป็นมหามาก่อนนะ ในเรื่องของ เวทมนต์คาถาอักขระเลขยันต์นี่รู้หมด <laughs> นะ แล้วก็ในด้านอื่นๆก็มีจากสายเขมรด้วยเช่นกัน นะครับในการปลุกเสกเนี่ยอาจารย์ใช้พระนะพระสงฆ์เนี่ยต้องติดต่อเชิญมาให้ปลุกเสก นะครับก็ในช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยจะสะดวกสักเท่าไหร่นะ ท่านจำวัดอยู่ โอเค อันนี้นะ พูดถึง ปรากฏการณ์ผ่าดาว today นะครับ ในดวงชะตาเนี่ย วันนี้นะวันเสาร์ สีที่ไม่ดีให้เว้นสีเขียวนะครับสีที่ดีประจำวันก็จะมีม่วงฟ้าแดงชมพูสีดำ นะครับสีที่ดีที่สุดเลยก็คือสีฟ้าน้ำทะเล อัญมณีก็คือเพชร นะแวววับยิ่งดียิ่งเยอะยิ่งดีนะครับถ้าใคร ใส่ถ้าใครเป็นอาชีพนักแสดง ลำลิเกวันนี้ลำเลย <laughs> ออกโซเชียลจะมีโชคลาภเขาเรียกว่ามีติด อะไรนะ พูดไปถูกพวงมาลัยใช่ไหม นั่นแหมลืมเนี่ย วันนี้นะครับคนเกิดวันศุกร์ดีนะวันศุกร์ดี คนเกิดวันพุธไม่ดีต้องระมัดระวังในเรื่องของการติดต่อสื่อสารต่างอาจจะมีความเสียหายต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ควรเสี่ยงโชคไม่ควรลงทุนเอาง่ายๆไม่ควรเสี่ยงโชคไม่ควรลงทุน นะครับอยู่เฉยๆดีที่สุดไม่เจ็บตัวนะในดวงต่างๆคุณ ต่อมาคนที่เกิดในวันอาทิตย์ นะครับดวงชะตาคุณจะมีความมั่นคงดาวอาทิตย์อยู่ที่ไหนคุณมีโอกาสที่จะมีเงินมีทอง มีรายได้เข้ามาชนิดอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะครับน้ำหนักก็จะขึ้นเร็วด้วยมันขึ้นเร็ว ฟับขึ้นเลยนะนอนตื่นอีกวันนึงขึ้นแล้ว ต่อมาคนที่เกิดในวันจันทร์ถือว่าคุณจะต้องใช้ความอดทน นะครับความเพียรความพยายามให้มากนะในดวงชะตาต่อมาคนที่เกิดในวันอังคารคุณจะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมช่วยเหลือที่ดี จากผู้ใหญ่นะครับซึ่งคนที่พูดจาตรงขวานผ่าซาก นะแต่เขาก็มีความจริงใจที่จะช่วยคุณนะต่อมาคนที่เกิดในวันเสาร์นี่คุณอาจจะมีความคิดมาก วิตกกังวลในสิ่งต่างๆนะครับบางครั้งคุณคนรอบข้างก็นำเรื่องให้คุณคิดด้วยก็อย่าไปคิดมากจนเกินไปนะ ต่อมาคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีเนี่ยนะครับดวงคุณให้ระวังปัญหาในด้านของสุขภาพ โรคพยาธิต่างๆเกี่ยวข้องกับระบบการได้ยินได้ฟัง น้ำในหูนะต้องระมัดระวังกระเพาะอาหารลำไส้สมองตับด้วย นะครับในดวงชะตาคุณ ต่อมา <coughs> คนที่เกิดในวันพุธกลางคืนคุณจะมีอำนาจวาสนาที่ดีนะครับ อันนี้ครบหมดแล้วนะ ทิศที่ดีก็จะมีทิศเหนือแล้วก็ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้ นะครับในดวงชะตา นะ โอเคนะคะ ดูแป๊บหนึ่งโอ้ย <laughs> ไม่ โทษที แม่ จะพยายามจะไม่หัวเราะนะ คนมันมีอารมณ์สุนทรีนะ มองโลกในแง่ดีนะ ไม่เครียดหน้าขมึงถึง อย่างนั้นไปนะ โอเคอันนี้ มาถึงดวงดาวนะครับว่าดาวในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะ ก็ดาวไดเดดีดงนะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างมากมายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยดวงชะตาเนี่ย นะก็ให้ระวังในเรื่องของ คือการงานเนี่ยจะมีคนช่วยเหลือสนับสนุนคุณอยู่แล้ว ถ้าคุณมีปัญหาในสิ่งใดก็แล้วแต่ หรือถ้ามองในอีกแง่หนึ่งคือระวังการถูกตัดหน้างาน รับหลังไปรับงานกันเองต้องระวัง การเงินคุณดีอยู่แล้ว นะครับส่วนในเรื่องของความรักของคุณเนี่ยก็จะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามานะครับถือว่าเป็นคุณค่าทางจิตใจก็ได้ ในดวงชะตาของคุณ นะครับคำพยากรณ์ในเดือนกันยายนเนี่ยในช่วงต้นคลิปที่อาจารย์บอก ตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่30กันยายน นะครับดูมาจากปฏิทิน นะของดวงดาวเพราะฉะนั้นคำพยากรณ์นั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นกับคุณทุกคน หรือคนรอบข้างคุณด้วยเช่นกัน นะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องฟัง ไว้แล้วก็ไประมัดระวังตัวคุณเองไว้ด้วยนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญนะบางคนก็อาจจะไม่ค่อยที่จะเข้าใจนะในสิ่งต่างๆนะครับยังโง่อยู่ก็มีนะบางคนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องฟังด้วยเหตุด้วยผล อะไรที่ดีๆเนี่ย คุณรับไว้ อะไรที่ไม่ดีเนี่ยให้คุณระมัดระวังเข้าไว้อันนี้แหละ ถือว่าดีคุณจะปลอดภัยในการใช้ชีวิตต่างๆนะครับ โอเคมาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษ ชาวราศีเมษเนี่ยดวงชะตาของคุณเนี่ย ดาวการงานวันนี้เป็นอย่างไรก็ถือว่าได้งานการบริหารจากงานจากการก็เป็นปกติ การเงินยังมีเกณฑ์การรายจ่ายต่อเนื่องไม่ควรเสี่ยงโชคเพราะไม่มีโชค ความรักก็ยังไม่ค่อยดีในช่วงระยะเวลานี้ นะครับความเสียหายต่างๆก็ไม่ได้ส่งผลต่อดวงชะตาคุณมากมายนัก นะ ต่อมาชาวลัคนาราศี พฤษภ ราศีพฤษภถือว่าในเรื่องของการงานก็มีโอกาสที่ดี นะครับเครดิตดีจะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นหรือตำแหน่งในระดับหนึ่ง วันนี้คุณสามารถเสี่ยงโชคได้เพราะจะมีโชคเอ๊ะวันอะไรวะเนี่ยเสี่ยงโชคได้ <laughs> ไม่รู้กัน ต่อมา ในเรื่องของ การเงิน พอได้โชคมา ก็จ่าย รออยู่ด้วยเช่นกัน นะครับ ความรักเหรอความรักถ้ามีเรื่องอะไรก็แล้วแต่ก็พูดคุยด้วยเหตุผลได้นะครับต่อมาชาวราศีเมถุน ราศีเมถุนเนี่ยดาวประจำตัวคุณไม่ดีนะ ให้ระวังจะมีปัญหากับญาติพี่น้องหรือญาติพี่น้องจะมีปัญหากับคุณก็ได้ นะครับแต่อาจจะมี เรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะแต่โชคลาภคุณก็จะมีเข้ามา ในเรื่องของการงานของคุณนะครับกรรมะสู่พางานก็จะประสบผลความสำเร็จ นะครับในดวงชะตาการเงินก็ถือว่ายังดีอยู่ ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎเนี่ยนะดาวประจำตัวก็ยังอยู่ในภพกรรมะ นะครับดาวงานก็อยู่ในภพการเงินอยู่เพราะฉะนั้นก็ยังถือว่าดีคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยในการทำงานเหนื่อยไปเถอะสุดท้ายคุณก็จะได้เงินเข้ามาในดวงชะตาของคุณ นะครับให้ระวังความเรื่องผิดใจกับเพื่อนฝูงนิดนึงในดวงชะตาของคุณแต่ถ้าคุณเดินทางไปข้างนอกก็ถือว่าจะมีโชคลาภด้วยเช่นกัน นะครับเดินทางไปข้างนอกเนี่ยอย่าลืมนะ ป้องกันอย่างสูงสุด ใส่หน้ากากอนามัยเฟสชิลด์ด้วยนะครับในช่วงนี้ อย่าบ้าบอคอแตกนะอย่ามาห่วงสวยห่วงอะไรมันทุเรศทุลังเพราะฉะนั้นให้คุณใส่ไปเลยสวยรอช่วงนี้ทิ้งไว้ก่อน ยังไม่ต้อง นะ ป้องกันตัวเองไว้ก่อนคิ้วเคิ้ลไม่ต้องเขียน นะปาแป้งมองระยะหน่อยนึงถือว่าดีนะ แล้วเขาเรียกว่าแป้งอะไรวะ <laughs> ต่อมานะ หรือเอาแอลกอฮอล์ไปด้วย นะแอลกอฮอล์ ไปล้างมือนะ <coughs> ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์ในดวงชะตาของคุณในวันนี้การงานวันนี้ก็ถือว่า ดีนะครับการงานดีแต่การเงินไม่ดีจ่ายแหลกเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่ นะในดวงชะตาของคุณ ความรักก็ ดีแต่ดีแบบ ไม่ <laughs> ดีแบบไม่ค่อยที่จะนั่นสักเท่าไหร่ให้ระวังในเรื่องของอารมณ์และความรู้สึก นะครับในดวงชะตาเนี่ย นะดาวพฤหัสจะส่งผลกับคุณเนี่ยต้องหลัง8พฤศจิกายนนะ เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน ต่อมาชาวลัคนาราศี กันชาวลัคนาราศีกันเนี่ยในดวงชะตาคุณเนี่ย การงานต้องระวังความเสียหายนะครับแต่การเงินก็ถือว่าดีจะมีโชคลาภเข้ามา ความรักไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ระวังคนรักคู่ครองเจ็บป่วยไม่สบายนะครับแล้วก็ระวังสุขภาพของตัวคุณเองด้วย ต่อมาชาวลัคนาราศีตุล ชาวราศีตุลดวงชะตาคุณในเรื่องของงานเนี่ย วันนี้ก็ถือว่าอาจจะเหนื่อยในการทำงานการเงินได้รับการสนับสนุนส่งเสริมช่วยเหลือที่ดี นะครับแต่ไม่ควรเสี่ยงโชคในวันนี้นะ ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิกในเรื่องของงานของคุณดาวอาทิตย์ในวันนี้ก็ถือว่ามั่นคงดี นะครับแต่ก็ให้รอบคอบนะระวังความคิดเห็นที่ขัดแย้งกันด้วยในเรื่องของการเงินก็ถือว่าจะมีดอกมีผลกำไรที่ดีเข้ามาในเรื่องของลาภและผลประโยชน์ก็อาจจะได้ไม่ค่อยเต็มที่สักเท่าไหร่นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี ธนูชาวราศีธนูในเรื่องของการเงินก็ถือว่าได้เงิน นะในดวงชะตาของคุณ ในเรื่องของการงานก็ต้องระมัดระวังอุปสรรคในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆนะครับในดวงชะตาต้องระวังสัญญานะงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในวันนี้ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร ราศีมังกรในเรื่องของการเงินวันนี้ก็ถือว่ามีโอกาสที่ดีทำธุรกรรมก็จะผ่าน นะครับระวังการถูกใส่ร้ายป้ายสีให้ระวังในเรื่องของเครดิตกับธนาคารระวังในเรื่องของเอกสารด้วย นะ แต่งานยังดีอยู่ต่อมาชาวลัคนาราศีกุมชาวราศีกุมดวงชะตาของคุณเนี่ยวันนี้ก็ถือว่า จะมีรายได้หรือโชคลาภเข้ามาในระดับหนึ่ง ไม่ควรเสี่ยงโชคนะครับการงานในวันนี้ก็ถือว่าถ้ามีปัญหาอะไรก็แล้วแต่สามารถที่จะพูดคุยนะตกลงปรับความเข้าใจกันได้ต่อมาชาวราศีมีนในวันนี้ ให้ระวังการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายอาจจะมีปัญหาบางคนก็อาจจะมีเกณฑ์การเดินทางในเรื่องของงานบางคนก็อาจจะย้ายงานก็ได้ นะครับส่วนในเรื่องของความรักให้ระวังความขัดแย้งการทะเลาะเบาะแว้งนิดนึง ในดวงชะตาของคุณ ส่วนการเงินก็ต้องระมัดระวังในการใช้จ่ายนะครับ โอเคอันนี้ครบ12ราศีจะมาเสี่ยงไพ่ยิปซีดูให้เพิ่มเติมนะ ว่าดวงชะตาของคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ชุด ใบที่1นะครับ พยายามให้เลย20นาทีเลยทุกทีเลย นะโม้ไปเรื่อยนะ <laughs> ป๊าบใบที่3นะโอเคเวลา10วิเริ่มเจ๊กหงอสาสีหงอฉิบป่วยก็จับ พอเลือกไพ่ใบที่1วันที่คุณได้ว้าบ The Hangman นะครับอึดอัดทุกข์ใจขมขื่นทำอะไรไม่ได้ นะครับนี่บุญคุณเกรงใจเขาดวงคุณในเรื่องของการงานของคุณเนี่ยเกี่ยวข้องกับพยาบาลแพทย์หมอดีวงการบันเทิงนักข่าวดีนะครับในเรื่องของการเงินก็มีแนวโน้มที่จะมีปัญหาถูกเอารัดเปรียบเรื่องการเงิน นะครับ ความรักคนโสดก็อยากที่จะมีคู่มีแฟน นะเพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งใจเย็นนะค่อยเป็นค่อยไปติดแอร์ไปก่อน ต่อมาชาวคนที่เลือกไพ่ใบที่2ที่คุณได้ว้าบ อัศวินถือถ้วยเพราะฉะนั้นดีอยู่แล้วการค้าขายติดต่อเจรจาประสบผลความสำเร็จการเงินดีรายได้ดีคุณมีเสน่ห์นะครับดีในดวงชะตา ต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่3ที่คุณได้ว่า2ถ้วยเพราะฉะนั้นดวงคุณถือว่าดีมากทุกอย่างงานเงินความรักสมหวัง happy ending นะครับถ้าใครมีปัญหาในเรื่องของความรักในวันนี้ก็สามารถที่จะปรับความเข้าใจกันได้นะในดวงชะตาของคุณ โอเคอันนี้ครบแล้ว12ราศีนะครับถ้าท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตาอาจารย์ก็ติดต่อมาได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ